สวัสดีครับน้องๆ พบกับวิทยาศาสตร์ช่างฝีมือทหาร 100 ข้อ โดยพี่อลาดิน 36 พาติว ข้อที่ 18 โจทย์ถามเกี่ยวกับเลนนูน เลนนูนอันหนึ่งพบว่าเกิดภาพหัวตั้งหน้าเลน และโตกว่าวัตถุ 4 เท่า ถ้าความยาวโฟกัสของเลนเท่ากับ 10 เซนติเมตร ต้องวางวัตถุห่างจากเลนกี่เซนติเมตร ในโจทย์ลักษณะนี้ก็จะเป็นโจทย์ถามเกี่ยวกับ มีกำลังขยายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อที่ 18 นะครับ เรามาทำการทบทวนนะครับ สูตรการหากำลังขยายนะครับ โดยเขากำหนดนะครับ m เท่ากับนะครับ f ส่วน s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f เท่ากับ i ส่วน o โดยกำหนดให้ f คือความยาวโฟกัส s คือระยะภาพ s dash s คือระยะวัตถุนะครับ s dash คือระยะภาพ แล้วก็ m คือกำลังขยายของภาพ i คือขนาดหรือความสูงของวัตถุO คือขนาดหรือความสูงของวัตถุนะครับ และ I ก็คือขนาดหรือความสูงของภาพคราวนี้เราก็มาดูนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังขยายถูกไหมครับ น้องๆก็ดูนะกำลังขยายก็เท่ากับ ความยาวโฟกัสส่วนด้วยนะครับ ระยะวัตถุลบด้วยความยาวโฟกัสสูตรข้อนี้แล้วก็ เท่ากับระยะภาพถูกไหมครับ ลบความยาวโฟกัสส่วนโฟกัส เท่ากับขนาดนะครับ หรือความสูงของ ภาพส่วนด้วยขนาดและความสูงของวัตถุเพราะงั้นมันก็กลายเป็น สูตรที่น้องต้องจำก็คือ m เท่ากับ s ลบs ส่วน m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f เท่ากับ i ส่วน o นี่คือสูตรที่น้องต้องจำนะครับ เรามาดูกลับมาดูที่โจทย์ข้อ 18 นะครับเขาบอกว่าเลนนูนอันหนึ่งพบว่าเกิดภาพหัวตั้ง หน้าเลนนูนครับภาพหัวตั้งหน้าเลนนูน เพราะฉะนั้นภาพที่ได้ก็คือนะครับ หัวตั้งหน้าเลนนูนก็คือ ภาพเสมือนนี้น้องต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้แล้วครับ พอเป็นภาพเสมือนนะครับ น้องๆก็จะต้องรู้นะครับอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือการกำหนดเครื่องหมายบวกลบนะครับในการหากำลัง ขยายของ เลนนะครับ พี่จะพาน้องทบทวนนะครับ กำลังขยายครับขนาดความสูงและ ขนาดและความสูงของภาพนะครับกำลังขยายก็ให้เป็น m นะครับขนาดและความสูงของภาพก็เป็น i ขนาดความสูงวัตถุคือ o คราวนี้เรามาดูว่า m i o เนี่ยมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบตอนไหนนะครับ ขนาดกำลังขยายนะครับเป็นบวกเมื่อเกิดภาพจริงนะครับ เป็นลบเมื่อเกิด ภาพเสมือน ในการทำข้อสอบลักษณะของการหาระยะ ของภาพนะครับระยะของวัตถุหรือว่ากำลังขยายก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือ การพิจารณาว่าจะให้เป็น ค่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับน้องก็ต้องรู้หลักการต่อนะครับขนาดความสูงของภาพนะครับ เป็นบวกเมื่อเป็นภาพจริง เป็นลบเมื่อเป็นภาพเสมือน เป็นลบเมื่อเป็นภาพเสมือน ส่วนขนาดและความสูงของวัตถุนะครับ จะเป็นบวกเสมอ เป็นบวกเสมอ พี่ก็ใช้สีแดงเลยนะครับ จะได้เน้นย้ำนะครับ ขนาดและความสูงของวัตถุ เป็นบวกนะครับ เสมอ นี่ก็จำง่ายๆ ทบทวนเรื่องเครื่องหมายบวกลบนะครับ ไปแล้วนะครับ ในการหากำลังขยาย คราวนี้เรามาดูนะครับ โจทย์กำหนด m ใช่ไหมครับ กำลังขยายนะ โตกว่าวัตถุคือกำลังขยายเท่ากับ 4 เป็นภาพเสมือนเป็นไงครับ ติดลบนะพี่วงเล็บลบไว้นะให้รู้ว่าติดลบกำหนดความยาวโฟกัสนะครับ โฟกัสเท่ากับ 10 เซนติเมตร โจทย์ถามหา ระยะห่างของวัตถุถูกไหมครับถามหา s นะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าใดจากสูตร เมื่อกี้นะครับที่พี่พาทบทวนก็คือกำลังขยาย m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f เท่ากับ i ส่วน o เราก็มาพิจารณาว่า เราจะใช้สูตรไหนเราก็ดูนะครับโจทย์กำหนดอะไรมาให้แล้วดูนะครับมี m มี f หา s ก็คือก็ใช้แค่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตร m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f เราก็แทนค่าไปเลยนะครับ m เท่ากับลบ4นะครับก็เท่ากับ f กำหนดมาคือ 10 ส่วน s ลบ 10 f คือ 10 ก็เป็น s ลบ 10 ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างก็กลายเป็นลบ4นะเอาตรงนี้ขึ้นมาถูกไหมมาเป็นคูณก็คูณ s ลบ 10พี่พาทำละเอียดนะครับเผื่อบางน้องๆบางคนยังไม่เข้าใจ ก็ลบ4เข้าไปคูณถูกไหมก็เป็นลบ 4s ลบ4คูณลบ10ก็กลายเป็น บวก40เท่ากับ10เราก็ย้ายข้างถูกไหมครับ ก็จะได้เท่ากับ ลบ 4s ก็เท่ากับลบ40ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็น บวก40ย้ายมาขวามือก็เป็นลบ40 10บวกลบ40ก็กลายเป็นลบ30เพราะฉะนั้น s ก็เท่ากับ30ส่วน4ซึ่งมีค่าเท่ากับ4 4 4 7 28 4 5 20ก็เป็น 7.5 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นนะครับต้องวางวัตถุห่างจากเลนส์นูน 7.5 เซนติเมตรจึงจะได้กำลังขยายเท่ากับ4นะครับข้อนี้ก็ตอบ ข้อ 1เพื่อความแม่นยำในการ ทำโจทย์เราก็มาฝึกทำโจทย์อีกข้อหนึ่งลักษณะคล้ายกันนะครับเลนส์นูนความยาวโฟกัส 10 เซนติเมตรให้ภาพของวัตถุ ขนาดขยาย 0.5 เท่าในกรณีเป็นภาพจริงเลนส์นูนเกิดขึ้นได้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือนอันนี้เขากำหนดมาว่าเป็นภาพจริงนะครับ วัตถุอยู่ห่างจากเลนส์กี่เซนติเมตร เราก็ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับ อันดับแรก m เท่ากับ 0.5 นะครับ กำลังขยายเท่ากับ 0.5 มีค่าเป็นอะไรภาพจริง เพราะ m เป็นบวก โจทย์กำหนดอะไรมาอีกครับ F ความยาวโฟกัสเท่ากับ 10 เสร็จแล้วโจทย์ให้หา S ถูกไหมครับ ระยะวัตถุอยู่ห่างจากเลนเท่าไหร่ เราก็ใช้สูตรเลยนะครับ สูตรก็คือ m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f นะครับ ก็กลายเป็นครับ 0.5 เท่ากับ 10 ส่วน s ลบ 10เราก็ย้ายข้างขึ้นมานี่ก็เป็นคูณถูกไหมก็เป็น 0.5 คูณในวงเล็บ s ลบ 10 เท่ากับ 10 เอา 0.5 คูณเข้าไปในวงเล็บ ได้เป็น 0.5 s ลบ 0.5 คูณ 10 ก็ได้เป็น5นะครับ เท่ากับ 10 ย้ายข้างไป 0.5 s เท่ากับ ย้าย 5 มาขวามือนะครับ ลบ 5 มาขวามือก็กลายเป็นบวก 5 10 บวก 5 ก็กลายเป็น 15 พัน s เดียวก็เท่ากับ 15 ส่วน 0.5 s ก็เท่ากับ 15 0.5 คือ 5 ส่วน 10ถูกไหมครับ เราก็พลิกกลับขึ้นไป s ก็เท่ากับ 15 คูณ 10 ส่วน 5 นั่นเอง ตัด 5 1 5 3 3 คูณ 10 ได้ 30 งั้น s เท่ากับ 30 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นครับต้องวางวัตถุห่างจากเลนนูนนะครับเป็นระยะ 30 เซนติเมตร ข้อนี้ก็ตอบข้อ 3 ไม่ยากนะครับ โจทย์โรงเรียนช่างฝีมือทหาร น้องจำสูตรได้นะครับ แล้วสามารถนำสูตรไปใช้ก็จะสามารถนะครับ จะสามารถทำข้อสอบได้อย่างแน่นอน ไปฝึกฝนแล้วนะครับ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆ ก็ลักษณะข้อสอบนะครับ ก็วิชาวิทยาศาสตร์โรงเรียนช่างฝีมือทหาร 50 ข้อนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีคำนวณ 10-15 ข้ออย่างแน่นอนนะครับ น้องๆก็ไปฝึกทำนะครับ ในหลายๆเรื่อง ถ้าน้องๆจำได้นะครับ เราก็ได้ 10-15 ข้อนี้ไว้ในมืออย่างแน่นอน